โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
ดูดูดวง ไหนอะคนดูดวงอะ
ข้างหน้าหรือเปล่า
พี่หนูอยากดูดวงค่ะ
พี่โสดเหรอ
หนูโสด
งั้นดูดวงเลยนี่พี่มาดูตรงนี้
หนูโสดค่ะ
มาเลย
จริงหรือเปล่า
โสดจริงค่ะ
ขออนุญาตสัมภาษณ์ค่ะพอดีตอนนี้กำลังทำรายการอยู่นะคะ ชื่ออะไรคะ
หนูชื่อมิเกลนะ
โอเคค่ะ อายุเท่าไหร่คะ
อายุสิบห้า
โอเคครับ ตอนนี้นะคะเราจะมาทำการดูดวงเรื่องความรักนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเราไปดูสำรวจมาแล้วนะคะ ตรวจพบว่าที่บูมวัดนี้นะคะ คนมีแฟนเยอะมาก เราก็เลยเลือกที่จะมาจัดกิจกรรมดูดวงให้กับคนโสดนั่นเองนะคะ ใช่
ดีจังเลยค่ะที่หนูโสด
อืมอ่าล่ะค่ะ คุณมิมิมิอะไรนะ
มิเดลนะ
คุณมิเดล คุณมิเดลอยากถามอะไรเกี่ยวกับความรักดีคะ
หนูอยากรู้ค่ะว่า ความรักของหนูมันจะเป็นยังไงบ้าง
อ๋อภายในภายในช่วงนี้อ่า
ใช่ค่ะ
คนโสดนะคะ
มันดูยังไงหรอคะ แล้วมันต้องไม่เอาวันที่หรอคะ แบบวันเกิดอะไรแบบนี้
อ๋อ เราเปิดไพ่ค่ะ
อ้อ
โอเคครับ ดูดวงครับดูดวง
เออ เออ
ไพ่ยิปซีเหรอคะ
พี่พี่มาดูดวงเหรอ
อ๋อ
อ่า
เออ
ต่อต่อคิวแล้ว
รู้สึก
ครับต่อต่อแถวครับต่อแถวอยู่
ความ รัก
ไม่หนูเป็นผู้จัดการอ่ะ
โสดต่อไปก่อนนะคะ เพราะว่า
คือ
ช่วงนี้มันเขาเรียกว่าอะไรความรักเราอาจจะไม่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 เป็นแบบที่เราคิดหรือว่า อาจจะไม่ได้แบบว่าสวยงามขนาดนั้นค่ะ
ผมมาให้หลังครับ ผมมาให้หลัง
แล้วก็สิ่งที่
ครับ
สิ่งที่เป็นเรื่องที่อ้าวอ้าวเหรอฮัลโหล
ชื่ออะไรครับเนี่ยผู้จัด
ฮัลโหลอย่าเพิ่งนั่งสิ
อ๋อ
จะบอกว่า
เขาพูดเลยค่ะ
ไม่ไม่ใช่ครับผมถามไปเผื่อติดต่อคอนแทค
ไม่ค่ะ จะบอกว่าสิ่งที่
ผู้จัดการชื่ออะไร
แบบว่าเป็นเรื่องที่ยังไม่กระจ่าง หรือเป็นเรื่องที่มันติดใจ หรือเป็นเรื่องที่มันค้างคาอยู่ในอดีตนะคะ จะสามารถเคลียร์กันได้
เลยครับ
จะสามารถปรากฏความจริง และก็จะสามารถตัดสินใจอะไรได้อย่างง่ายขึ้นค่ะ
คืออะไรคะอดีต
หมายถึงว่าเรื่องที่ค้างคาใจค่ะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม
ก็คือต้องเคลียร์เรื่องอดีตให้หมด มันถึงจะมีโอกาสที่จะความรักก็จะดีกว่านี้ใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเขาเรียกว่า อันเนี้ยค่ะมันคนละข้อเลยก็คือข้อแรกใช่ไหมคะ บอกว่าให้โสดต่อไปก่อนเพราะว่าเหมือนตัวเราอะค่ะ ก็พอมีคนเข้ามาบางทีมันมันอาจจะไม่ได้เป็นดั่งใจเราที่เราคิดไว้หรือว่าที่เราแบบว่า
อ๋อ
ที่ผ่านมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าหนึ่งเลยอะเรามีความโดดเด่นในเรื่องของอย่างเอ่อในเรื่องของอย่างอื่นมากกว่าความรักอะแล้วก็
โอเค
มีสี่ดาบขึ้นมาค่ะ เราค่อนข้างที่จะ อาจจะไม่ได้สมหวังในเรื่องของความรักถ้าในมุมมองนี้นะคะ
เคลียร์ค่ะ
แล้วก็ มีในเรื่องของ เอ่อเจ็ดดาบขึ้นมาค่ะ อยากให้ระมัดระวังนะคะ คนรอบตัวหรือว่าเอ่อคนที่แบบอืมถ้าเรารู้สึกว่าเราเราเราไม่ได้แบบว่าเชื่อใจเขาได้เต็มที่หรือเรารู้สึกเอะใจอะไรบางอย่างนั่นคือเซนส์ของเราค่ะ เชื่อในเซนส์ตัวเองนะคะ
เฮ้ย หนูเคยดูดวงครั้งก่อนเขาก็บอกหนูอย่างนี้
อืมอืม
เอฟพี่มารีบูเหรอครับ
นั่นเลยค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าจะมีการได้เคลียร์ปัญหาหรือว่าเคลียร์พลังงานที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ
ใช่พี่มารีบูหรือเปล่า ครับสวัสดีครับ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ เหลืออีก กี่คนนะสี่คน
แล้วเราถามอีกนะแม่คะ
ถามอีกคำถามละห้าหมื่นนะคะ
ฮะ ห้าหมื่นเลยเหรอคะหมื่นหนึ่งได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ พอดีก่อนหน้านี้จัดโปรโมชั่นเหลือหนึ่งหมื่นแล้วค่ะ แต่ตอนนี้โปรโมชั่นขึ้นแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
ตาตาผมหรือยังครับ
เหลือจำนวนสี่คนค่ะคนที่สอง
ไปเร็ว ไปเร็ว
ตาตาผมครับ
แม่ไปดิ
ไปไหนอะ
สวัสดีคร
ดู
ไปไหนัอะ
บ
ดวง
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ชื่อ
พี่ดูไหม
หมามุ้ยครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
มามุยอายุ
ดูสิ
ใช่ครับ
เท่าไหร่คะ
หมามุ้ยอายุยี่สิบ
ไม่เป็นไร
ดูไหมดูไหม
สองครับ
เพราะว่าพี่มาก่อนอ่ะ
ยี่สิบสอง
ครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อยากถามว่าอะไรเกี่ยวกับ
อ้าว
ดูดัง
ความรักของเราคะ
คือคือพอดีผมเพิ่งโดนมาครับแบบแผลสดอะไรอย่างเงี้ย
พี่เขาไม่อยาก เขาไม่อยากดูเดี๋ยว
อ่า
เขาดู
อ่ะ
บังคับเขาดูมัน
ดังขนาดนี้เลยเหรอ
ผมขอขอถามเลยว่าเขาคิดถึงผมไหม
ก็
อ่า นึกถึงคนคนนั้นของเราเอาไว้นะ
ฮัลโหลมิเดียว
โอเคโอเคผมหลับผมหลับผมหลับตาได้ไหมครับหลับตา
คะคุณหมามุยอ่า
อุ้ยหนูอยากดูแบบ
ด้วยไหม
หลับตาได้เลยค่ะ
นี้บ้างอ่ะ
ผมผมผมหลับตานะเดี๋ยวเดี๋ยวหลับตาแป๊บ
มิเดียว
ได้เลยค่ะ
ฮัลโหลมิเดียวเพื่อน
อ่านึกถึงคนคนนั้นเอาไว้นะคะ
ครับ
ว่าเขาจะรู้สึกยังไงกับเรานะคะ เขาคิดถึงเราบ้างไหมนะคะ
มีใครเรียกเดวไหม
ครับ ครับ
เออข้าเรียกเองอ่ะเออ
คุณหมา
ว่า
ไอ้มิ
มุ
ไง
เดียว
ย
เอ็งขอห้าหมื่นไปดูดวงหน่อยได้ไห
อ่า
ห้า
มอ่ะ
เอาจริงๆคือเขาก็ยังมีความ
หมื่นห้าหมื่นไปเองข้าไม่ได้เข้า
ไม่
รู้สึก
มาเลยจะมีได้ยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้บอกครับผมลืมตาได้ยัง
อ้าว ลืมได้ค่ะ
มิเดียวเองดูดวงแล้วเขาเป็นไงบ้างอ่ะ
โอเค
ถามว่าจริงๆ แล้วเขาก็มีความรู้สึกกับคุณอยู่นะคะ เพียงแค่ว่าสถานการณ์ตอนนี้
อุ้ย
อุ้ย
ค่อนข้างที่จะนิ่งค่ะเพราะว่าเนื่องจาก
ได้นะ
เขาดูดวงโคตรดังอ่ะมันมีแบบ private ไหม
ว่าอาจจะเคยมีปัญหาอะไร ที่จะไม่ไม่อยากจะพบไม่อยากจะเจอหรือแบบว่าต้องการที่จะหลีกเลี่ยงค่ะ
ฮะ เขาไม่อยากเจอผมอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
หมายถึงว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบ ไม่พร้อมที่จะ
เอาห้าหมื่น
อะไรกับเราขนาดนั้นนะคะ เพราะว่า
อ๋อ
ค่อนข้างที่จะเจ็บปวดมีสิบดาบขึ้นมานะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะเจ็บปวดเลยค่ะ เนื่องจากว่าอาจจะมีปากเสียงหรือจะมีการทะเลาะกันที่ เอ่อ ก็นั่นแหละเนาะ อาจจะรุนแรงนะคะเนาะ
ครับ ครับ
หรือแบบเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มันก็เลยทำให้ความรู้สึกที่เขาแบบก็ยังรู้สึกดีกับเรายังอยู่ค่ะแต่แค่ว่ามันมันไม่ได้แสดงออกมาค่ะ
ครับ ครับผม ครับอันอันนี้คำถามไอ้ยได้อีกกี่คำถามนะครับ
คำถามเดียวค่ะ
ฮะ
คำถามต่อไปห้าหมื่นค่ะ
เดี๋ยวหนูจ่ายตังค์ห้าหมื่น
คำถามเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ
ได้ครับ
ผมขออีกขออีกหนึ่งได้ไหมครับห้าหมื่นก็ได้จะได้ครับได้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 
ห้า
ค่ะ
กับกระเป๋าอะไรครับแม่หมอ
กระเป๋าหนึ่งหนึ่งหกหกค่ะ
อันนี้เขาล่อซื้อเราอะ
เอาดูดวงฟรี
ห้าหมื่นครับอ่ะห้าหมื่นครับห้าหมื่น
คนโส ด
โสดครับโสด
เรียบร้อยไหมครับ
นี่มาดูดู
เรียบร้อยค่ะ
คือคือผมจะขอถามเลย
ถามว่าอะไรคะ
คือผมอะอ่ะเอาตรงอะผมเห็นเขาว่าจูงมือกับคนอื่นอะ
อืม
เนี่ยจูงมือฟาร์มไปด้วยกันทุกเวอร์เลย
โอ้เจ็บจี๊ด
ผมอยากรู้ว่าเขาเป็นอะไรกันอย่างเงี้ยครับแบบถึงขั้นไหนแล้วครับ
อ่ะก็คือเขามีคนของเขาอยู่แล้วหรือเปล่าใช่ไหม
เขา ฮะ
แม่งมันอยากรู้ไปทำไมวะกูอยากถาม
มีคน ของเขาอยู่แล้วหรือยังใช่ไหมคะ
ใช่ครับประมาณเนี้ยครับแบบ
อ่าเขามีคนใหม่แล้วหรือยัง
ใช่เขามีคนใหม่แล้วหรือยังแล้วแบบว่าเขาไปถึงไหนกันแล้วอะไรเงี้ยครับเขาดีกันไหมรู้สึกดี
เขามี คนใหม่ หรือ ไพ่
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ไพ่ไม่ได้ขึ้นว่าเขามีคนใหม่นะคะ หรือต่อให้เขามีมาก็ ถ้าให้พูดตรงๆก็แค่ฟาร์มสองเข้าหนึ่งอะค่ะ
ฟาร์มส
โอ้โหเจ็บ
ขออีกทีได้ไหมครับอะไรนะ
ห เข้าหนึ่ง
ก็ถ้า
ฟาร์มสองเข้าหนึ่งเหรอครับ
ก็คือถ้าให้พูดตรงๆก็แค่เรื่องของเอ่อ
Business
ช่วย
เหรอครับ
ทำอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อโอเคแล้วไป
ก็คือยังไม่ได้มีความรู้สึกให้ค่ะ
โอเคครับ
แต่ก็ไม่แน่นะถ้าคนนั้นพยายามก็ไม่แน่เนอะ
โอเคครับโอเคขอบคุณแม่หมอนะครับ
ครับ
ดีเลยกลับไปหาคนเก่าดีกว่าเอ้ยน้องเป็นไง
โอ้โหเจ็บขนาดนี้ยังจะกลับอีกเหรอ
เอ้า
คนต่อไป
ก็หมอบอกว่าฟาร์มสองเข้าหนึ่งอะน้อง
คนต่อไป
ดูดวงครับดูดวง
อ่ะคนต่อไปค่ะอืมชื่ออะไรคะ
โอเลี้ยง
เจ็บขนาดนี้ยังจะกลับมาอีกเหรอทุกคนเดี๋ยวมาเลยฉี่แป๊บ
อายุเท่าไหร่คะ
ทำไมวันนี้ไม่ปวดฉี่บ่อยจังวะไอ้โรค
อายุเท่าไหร่คะ
จิตหนึ่งชั่วโมงฉี่ทีเป็นอะไรเนี่ย ผิดปกติแล้ว
อ่างั้นเลือกเลขมาเลขหนึ่งค่ะ
สิบเจ็ดครับ
โอเคค่ะ อยากถามว่าอะไรคะ เกี่ยวกับความรักของเรา อืมถ้างั้นเรามาดูว่าจะมีใครเข้ามาทำให้เราได้อยากมีความรักอีกครั้งดีกว่าไหมเนาะ
โอเคครับ
โอเคครับ คุณโอเลี้ยงนะคะ อืม อยากมีความรักแต่ว่าสิ่งรอบตัวไม่เอื้ออำนวยเลยนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของงานที่ค่อนข้างหนักหรือแบบไม่มีเวลาหรืออะไรแบบนี้ค่ะ มันก็เลยทำให้ไม่ได้เอื้ออำนวยกับการมีความรักขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้มีใครเข้ามาด้วย หรือต่อให้เข้ามาก็อาเป็นระยะระยะทางที่ค่อนข้างไกลค่ะ และอย่างหนึ่งคือต่อให้เขาเข้ามาจริง ๆ หรือแบบว่าสักพักนึงเราก็จะเริ่มห่วงตัวเองห่วงพื้นที่ส่วนตัวค่ะ มันก็เลยทำให้แบบว่าเข้าถึงได้ยากนิดนึง
ไอ้ไพ่บอกหมดแล้วใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ค่ะ
โอเคครับขอบ
ขอบคุณค่ะ สองคนสุดท้าย
คนต่อไปครับ
เออรับรับเพิ่มไหมครับคุณหมอ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ต้องโสดนะ
อะไร
เหลือคิวเดียว
โสดครับโสดโสด
เมา
พี่ชายชื่ออะไรทำไมเสียง
โอเคนั้นครบแล้ว
อายุขอมาเปิดเผยครับ
ไม่น่าใช่นะ
งั้นเลือกมาหนึ่งเลขค่ะ
เลข
ไม่น่าใช่นะ
เลขเลข
โอเลียครับ
มีถึงเลขอะไรบ้างครับ
เลือกมาเถอะค่ะ
ไม่น่าใช่นะ
ยี่สิบเจ็ดครับวันเกิด
ขอโทษค่ะอีกหรือเปล่า
โอเคค่ะ อยากถามว่าอะไรคะ
พี่โทนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าความรักของเราเนาะช่วงนี้อ่า
ดูของคนนี้คนนี้หนัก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 
ถ้ามีคนใหม่ใช่ไหมคะกรณีถ้ามีคนใหม่นะคะ
จริงๆ
จะได้คนใหม่ที่เอ่อค่อนข้างไกลกันค่ะ แล้วก็อาจจะมีความ
เอาคำถามมาก่อนเร็ว
เป็นด็กแต่ก็มีฐานะ
เอาคำถามมา
ส่วนถ้ากลับไปหาคนเก่า เหมือนช่วงแรกก็จะราบรื่นฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวมากๆเลย แต่สุดท้ายก็จบแบบเดิมนะคะ หนักกว่าเดิมด้วย
หนักกว่าเดิมด้วย
ใช่ค่ะใช่ขอบคุณค่ะ
หนูถามว่า
ครบแล้วใช่ไหมอ่ะ
อีกคน
คนครบหรือยัง
หนูขอ
อีกคน
ถาม
อ่ะอีกคนเหรอฮะ
ได้ครับ มีสองคน
หนูถามหนูเสียตังค่ะห้าหมื่น
ครับถามว่าอะไร
หนูจะถามว่าถ้าหนู
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะพี่
พี่โทไม่ดูเหรอครับ
หนูจะถามแม่หมอว่าคนเก่าหรือคนใหม่
หมายถึงที่จะมาเหรอ
ถ้าวนดูซ้ำเราจะดูฟรีไหมครับ
ไม่คนเก่าหรือคนใหม่ดีคะ
คนเก่าหรือคนใหม่ดีใช่ไหมคะอ่ะถ้างั้น
ค่ะ
ถ้างั้นนึกถึงคนเก่าที่เราอยากจะ
อ่านึก
อันนี้ไหมนะ
โอเคค่ะ
ว่าคนนี้เขาจะดีไหมเนาะ
อืม
ถ้ากลับมาในความสัมพันธ์
ใช่ค่ะ
อืม ใช้ความอดทนค่อนข้างสูงค่ะ ก็ยังคงต้องใช้ความอดทนค่อนข้างสูงอยู่ดีค่ะ
เหี้ย
แต่ว่าถามว่ามันดีไหม ก็กลางๆนะ แต่ว่าคนคนนี้ดูก็ เออดูจะเป็นคนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พยายามดีค่ะ ดูเป็นคนที่มีความพยายามมีความอดทนนะคะ อดต้องอดทนในความสัมพันธ์ตรงนี้นิดนึงเพราะว่าบางทีอ่ะ อืม อาจจะด้วยเรื่องปัจจัยหลาย
คือหนูอดทนหรือเขาอดทนคะ
ๆอย่าง เราค่ะ คือความสัมพันธ์นี้มันต้องอดทนซึ่งกันและกันมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่ามันมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่ไม่เอื้ออำนวยค่ะ อาจจะด้วยเรื่องของระยะเวลาหรืออะไรเอ่ออะไรต่าง ๆ นานาค่ะ ที่บางทีมันเป็นปัญหาที่ต้องทะเลาะกันอีกแล้วค่ะ
พี่หลอด พี่หลอด
แล้วก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ด้วยที่ทะเลาะน่ะ เรื่องเดิมๆไหนคนใหม่เหรอคะ
เฮ้ยหนูชอบ
อืมชอบอะไรเหรอ
เปล่าค่ะมันชัดเจนดีอ่ะแบบ เออตรงดีค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะอ๋อต่อไปดูคนใหม่เนาะนึกถึงคนใหม่ที่เราแบบอันนี้ไว้นะคะ คนใหม่นะคะ ดีไหมเนาะ
ฮะ
<laughs> คนใหม่เหรอคะ
ฮะ
หาใหม่เถอะค่ะ ไม่เอาคนนี้อ่ะ คนนี้นะคะ ทั้งอะไรเนี่ยโอ้ทั้งหกดาบขึ้น The Tower โอ้โห แล้วก็อะไรเนี่ยอัศวินอีก โอ้โห เอิดออกเลยค่ะ ไม่ต้องยุ่งหรอก ถ้า
มัน
ถ้าไพ่มันจะออกมาเออถ้าไพ่มันจะออกมาขนาดนี้
มันมันคืออะไรคะแม่หมอ
เออ ก็คือว่ามันจะเป็นเหมือนกับว่าความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ อาจจะอาจจะความสมหวังอาจจะเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างน้อยค่ะ แล้วก็รวมไปถึงบุคคลคนนี้ค่ะ ค่อนข้างที่จะ อืม เป็นม้าไวค่ะ ก็คือมาไวไปไวค่อนข้างตอนแรกค่อนข้างเหมือนจะ คือมันไม่ได้มีแค่คนไอเขาเรียกว่าอะไร มันไม่ได้มีแค่บุคลิกเดียวอะค่ะ ก็คือสิ่งที่เขาขึ้นมาก็คือเป็นอัศวิน ซึ่งอัศวินนะคะ
สวิน
ก็คือบุคคลที่ยังไม่ได้พร้อมที่จะจริงจังค่ะรวมไปถึงอัอัศวินไม้ อัศวินไม้เนี่ยค่ะ หมายถึงว่าคนที่เอ่อกระตือรือร้นแป๊บๆแล้วก็ไปค่ะ แล้วก็มีธาตุที่เป็นธาตุไฟนะคะ ค่อนข้างที่จะเอ่อมาไวไปไว
ใจร้อนเหรอ
มาไวไปไวเบื่อง่ายหน่ายเร็วนะคะ
อ๋อ
แป๊บๆก็ไอ้นี่แล้วค่ะ ก็เลยว่า เออเขายังไม่ได้จะเป็นคิงหรือว่ายังไม่ได้จะเป็นคนที่จะมุ่งมั่นขนาดนั้นค่ะ
อ๋อ อืม
ส่วน The Tower นะคะก็คือเอ่อความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะคะ แล้วก็คือว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเอ่ออาจจะไม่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 ออกมาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
โอเคค่ะพี่หมอ
โอเคครับ
ปีอีกคนนึงได้ไหมคะ
เออ อันนี้อันนี้ก็แสนหนึ่งแล้วนะ
อันนี้ห้าหมื่น
เอ้าก็คนเก่าหนึ่งคำถามคนใหม่หนึ่งคำถามนี่
คำถามเดียวกันค่ะ หนูให้แม่หมอบอกคนเก่าหรือคนใหม่ดีแล้วแล้วแม่หมอ
อ๋อ อ๋อโอเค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 
เป็นคำถามว่าแม่หมอถูกแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค
โอเคค่ะพี่หมอ
โอเคค่ะ
หนูตัดสินใจได้ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตังอะตังอะ
อ๋อกระเป๋าอะไรคะ
กระเป๋าหนึ่งหนึ่งหกหกค่ะ
คำถามแพงขึ้นหรือเปล่าครับเนี่ยแม่หมอ
อ๋อใช่ค่ะพอดีว่าเอ่อพอดีว่า
ลูกค้าเยอะเหรอ
ลูกค้าเยอะค่ะ ลูกค้าเยอะก็เลยเพิ่มค่ะ ก่อนหน้านี้
นี่
เอ้ยขอบคุณค่ะ ก่อนหน้านี้มีคนยกยกขบวนมาถามที่แลนด์ด้วยค่ะก็เลยขึ้นราคาซะเลย
แม่หมอนี้คนสุดท้ายและจำกัดคนสุดท้าย
คนไหนจ๊ะ
นี่พี่โทนี่
ลูกค้าเก่าเหรอครับคิด
ลูกค้าเก่าก็คิดราคาเดิมนั่นแหละค่ะ
ไอเทมมาส่งแล้ว
แต่ถ้าหลายคำถามมีโปรโมชั่นนะ
ไม่ไม่มีค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีใครไม่รู้ยกขบวนดูอยู่นู่นข้างในนะคะ
อ้าว
เสียประมาณล้านห้าแล้วค่ะ
โอ้โห สวยแล้วอย่างนี้
ถามครับลูกผมเลยครับผมอยากรู้
ถามว่าอะไรล่ะคะ
ลูกผมถามว่าอะไรลูกเกลเกลถามว่าอะไรลูก
คนเก่าหรือคนใหม่
อ่าคนเก่าหรือคนใหม่ครับ
เอ่ออย่างแรกนะคะ สิ่งที่จะแนะนำคือถามพื้นก่อนนะคะ พื้นว่าจะมีใครเข้าที่เป็นคนใหม่เข้ามาไหมนะคะ แล้วก็สองเลยนะคะ ถามความรู้สึกของคนเก่านะคะสามนะคะ ค่อยถามว่าคนเก่าหรือคนใหม่นะคะ
เอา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 ใหม่ครับอย่างแรกเลยต้องถามต้องพูด
เอาอะไรนะคะ
ใช่เรื่องดวง
อย่างแรกต้องถามว่าอะไรครับ
นะคะ
ชื่อชื่อโทนี่ครับชื่อโทนี่
เธอนี่
ต่อให้ดวง
อายุเท่าไหร่
มันจะบอกยังไงอะ
ยี่สิบหกครับยี่สิบหก
ยี่สิบหก
สุดท้ายก็อยู่ที่เราอยู่ดี
โอเคค่ะ อยากถามว่า
หมอดูบอกให้กลับไปหาคน
คนเก่าหรือคนใหม่
คนเก่า สุดท้ายเราก็เลือกคนใหม่อยู่ดีอะ
ถ้างั้นเป็นคำถามนี้ก่อนแล้วกันเนาะว่าเอ่อมีใครเข้ามาไหมเนาะคนใหม่ ๆ หรือว่ามีเข้ามาแล้ว
อ๋อมีมีมีครับมีมี
โอเค ถ้างั้นถามเป็นว่าเขารู้สึกยังไงกับเราหรืออะไรไหม
ไม่คิดเมื่อก่อนอะอาจจะคิดหน่อยเดี๋ยวนี้ไม่คิดอะไรละ
ก็ได้ก็ได้
ดูว่าเป็นแนวทางของชีวิตพอ
คนใหม่นะคะให้นึกถึงคนใหม่ของเราไว้นะ
อย่าไปคิดอะไรมาก สุดท้ายมันอยู่ที่หนูกำหนดมันอยู่แล้วอะ
ฮัลโหลนึกอยู่ไหมนี่
ครับนึกอยู่อ้าวก็นึกอยู่ให้ตอบเหรอ
เอาเอา
เอ้า
โอเคมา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 นึกถึงคนใหม่ของเราไว้นะ
อ่า
อืมอืมเออ ก็
มีจินะ มีจินะ เปล่าครับเปล่า แค่พูดเฉย
เออก็คือว่าความสัมพันธ์กับคนใหม่ใช่ไหมคะความรู้สึกจริงๆแล้วตรงเนี้ยค่ะในความสัมพันธ์เนี้ยของเราทั้งคู่อะค่ะค่อนข้างที่จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่อนข้างเป็นคนที่เหมือนแบบว่ามีคนเข้าหาเยอะหรือว่าเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะทำให้เกิด
คนไหนอีกมีเนี่ย
feel แบบว่าปัญหาภายในได้ภายในความสัมพันธ์ได้นะคะเนาะอืมอ่าไม่ได้หมายความว่าเขาหรือเราจะแอบไปมีใครหรืออะไรแค่บอกว่า เสน่ห์ค่อนข้างเยอะนะคะ
โอ้ครับ
ก็คือคนเนี่ยมาจุนจ้านนู่นเอ้ยไม่ ไม่ใช่หมายถึงว่าคนเนี่ยเข้ามาเข้ามาเยอะอะไรแบบนี้เข้ามาในชีวิตอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เอามาถึงคนอื่นหรือมาถึงผมหรือมาถึง
ฉันเองไหมคะหมายถึงยังไงคะ
หมายถึงใครครับหมายถึงคน
หมายถึงคนอื่นๆนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่คือความสัมพันธ์เนี้ยค่ะมีแค่สองคนใช่ไหมแล้วก็สองคนเนี้ยค่ะมีคนใดคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มากๆใช่ค่ะมีเสน่ห์นะคะคนเข้าหาเยอะสามารถแบบคือดึงดูดคนให้เข้ามาหาได้เยอะ
คนใหม่เหรอ อ่า อาจจะมีอาจจะมี อ๋ออาจจะมี
อ่า get ป่ะนี่ get บ่
เก็ต
โอเค
เก็ตดิ get get นี่
เออ โอเคนะคะแล้วก็อาจจะทำให้เป็นปัญหาเล็กๆในความสัมพันธ์ได้ที่มันถ้าแบบไม่คุยกันหรือแบบไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นปัญหาใหญ่ได้
อืม
ใช่แล้วค่ะ อ่าแต่ไปมาดูเรื่องคนเก่านะคะ อันนี้เสียตังค์นะคนเก่าเนี่ยดูไหม
ครับ เสียตังค์เท่าไหร่อ่ะ
เอาคำถามละห้าหมื่นไง
ก็เท่าไหร่ไหม อ้าว
ก็เมื่อกี้ดูคนใหม่ไปแล้วก็ไม่ก็เมื่อกี้ดูความรู้สึกของคนใหม่ไม่ใช่เหรอ
ห้าหมื่น
อ่า
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
โอเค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 
อ่ามา
ฮะ
มา
ไปไหน
คิดถึงครับ
ไปฟ้าไข่เถอะ
เออวะลืมเลย
ต้องคิดถึงด้วยเหรอครับ
อ่ะ
อ่าโอเคครับโอเค
เดี๋ยวพักก็ไปแล้วผม เดี๋ยวพักก็ไปแล้ว อืม ไม่ได้งอมงอมอะไรวะ